สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับข่าววงการทหารเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอยุทโธปกรณ์ทางการทหารอย่างหนึ่ง ที่ไทยเนี่ยมีประจำการมานานแล้ว นั่นก็คือรถสายพานลำเลียง M113 โดยรถสายพานลำเลียง M113 เนี่ยก็จะมีทั้งรุ่น A1 A2 แล้วก็ A3 M113 เนี่ยถือว่าเป็น ยานสายพานลำเลียงที่หุ้มเกราะนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในการลำเลียงกำลังพล ซึ่งบรรทุกกำลังพลได้สูงสุดคือ 13 นาย รวมพลประจำรถด้วย โดยเจ้า M113 เนี่ยทำความเร็วบนถนนสูงสุดเนี่ยประมาณ 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ความเร็วในน้ำประมาณ 5.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในกองทัพไทยเนี่ยมี M113 ประจำการอยู่ราวๆ 270 คัน ถ้าพูดตามหลักก็ มีอายุประจำการนานแล้วนะครับสำหรับ M113 เนี่ยน่าจะเกือบ 60 ปีแล้วมั้ง 50 กว่าๆเกือบ 60 ปี M113 เนี่ยใช้ในการสนับสนุนทหารราบ แล้วก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บ คือสามารถใช้ได้เกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะลำเลียงกำลังพลโจมตีนำคนเจ็บกลับไปรักษา หรือขนยุทธภัณฑ์ต่างๆ ที่จำเป็นในการรบไปด้วย แต่ข้อเสียของ M113 ก็จะเป็นอาวุธปืน ถ้าเป็นปืนหลักจะติดเป็นป้อมปืนอยู่ด้านบน ซึ่งมันไม่ใช่แบบสมัยใหม่สำหรับ M113 จะเป็นแบบให้ทหารประจำอาวุธนะครับ นั่งอยู่ด้านบนของตัวรถ ซึ่งถ้าเป็นสมัยใหม่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น พลปืนเนี่ยจะอยู่ในรถเลยนะครับ ใช้การควบคุมระยะไกล แต่ถ้าเป็น M113 เนี่ยก็จะให้พลปืนเนี่ย ประจำปืนอยู่ด้านบนเลย ซึ่งมีความเสี่ยงพอสมควร นี่ก็เป็นยุทโธปกรณ์อย่างหนึ่งที่ไทยมีประจำการ ก็เลยหยิบยกมานำเสนอ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชม หากมีอะไรผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอ้ย ไม่ใช่สิ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ